นับสนุนโดยโ้งงานปรุงแต่งน้ำปลาเอกปลาโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุปแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานวหนวโหรงงานกันตองและรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยอดเลืาม power เจ้าสิบตัวบอกเขาทันผู้สมกันตติมข่าวขาวนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวข้าวดีสำหรับบริษัท CPO สินว่า seven e v นี่ก็เข้าก็นแนวว่าโอ้เป็นเปิดสาขาทำอิกทานผระสมควเลย บเมนหน่อยเปิดมาปุ๊บนี่เอื่นได้ว่าประสบผลสำเร็จกับว่าได้เป็นยังจังหวะสัน้นอาจจะบเมนประสบผลสำเร็จทางด้านการเงินที่ในกำไรอยู่ที่นคนวิจันออกคำสั่งโบเมนแบบนั้นอาจจะเป็นลักษณะแบบว่าเออเปิดปุ๊บลูกค้าน้าเหนื่ป้าทุกมือทุกวันคือว่าลูกค้าไปซื้อบอขาดสายนี่แหละถือว่าเป็นการประสบผลสำเร็จไปในอีกบาดกล่าวหนึ่งเพราะว่าการเหตุธุรกิจอยู่ทีสถานที่แห่งใหม่บอนใหม่ใแน่นอนเมื่อก็ต้องในว้าถึงเรื่องการ โฆษณาแลกกาว่าเรื่องซื้อเสียงว่าเรื่องแบรนด์ทีว่าตนเองมีอยู่นั่นมันเป็นแบรนด์ดูร้านซัมไลมีคนหูจักป,ป,ป,ปัู๊ผัหน่อยได้เพียงใดมันเกิดขึ้นอยู่กับแบรนด์นแน่ฉะน,นั้นแบรนด์ของเซเว่นอีเลฟเว่นฮอกครับคู่ยูทูบทุกมุมโลกว่าเป็นแบรนด์ที่ดังเนอะถ่าผ้ชมฉะน,นั้นเมื่อมาเปิดอยูุที่น,นคกวิ่งจันแล้วนี่กาแน่นอนกาเป็นเมืองหลวงของประเทศลาวทีว่ามีผู้คนอาศัยอยู่กาเนี่ยนะพอสมควรฉะนั้นเมื่อมาเปิดแบบนี้ผู้คนก็แน่นอน ไปช็อปไปล่องซับใจสื่อสินค้าเบงวามันจะเป็นยังไงเซเว่นอีเลเว่นอยู่ที่เมืองลาวส่วนใหญ่หฮาก็มีแต่ขามค้องเพื่อไปเที่ยวฟังนั่นกัต้องในเวเซเว่นอีเลเว่นสินค้าข้าเขาเจาเมื่อมาบานเ้าแล้วมันสิเป็นคือกันบลาลคนก็ให้ความสนใจก็ลองเขาไปไปเที่ยวไปสื่อก็เห็นบ้าทุกอย่างอันเดียวกันล่ะท่านผู้ชมอันเดียวกันเพราะว่าการบริการมันก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันเ้อท่านผู้ชม จ้ากน,นั้นเมื่อประสบคนสําเร็จในขันเบื้องต้นนี่แล้วท่านผู้ชมบ่พอเท่าใยประมาณเดือนหนึ่งเดือนปลายก็เปิดสาขาตืมอีกหนึ่งสาขาเป็นสาขาที่สองอยู่ที่กําแพงเมืองเมืองไศเสฐานาคนรนนทบุรีจันทร์ทับประสมจาน,นั้นสาขาสองสำหรับเซเว่ 11, นอีเวนท์เนี่นเปิดอยู่ที่กําแพงเมืองในนคนรนนทบุรีจันทร์เซเว่นอีเวนท์ 11, สาขากําแพงเมือง ขึ้นอยู่กับบ้านห้องไก่แกเมือใส่เศษธานครน้วงจันทร์เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในมือวันที่18ตุลาเพื่อตอบสนองตามความเป็นของต้องการของผู้บริโภคและกาอำนวยความสะดวกให้กับอ่อแม่ประชาสนรวมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกษิจของสปปลาวโดวยยังมีจุดเด่นด้วยสินค้าอุปโภคบริโภคที่ว่าได้มารตรฐานโดยเฉพาะเมนสินค้าหยอดนิยมซึ่งมีจำหน่ายเฉพาะ ต่อยู่ที่หาดเซเว่นอีเวนเท่านั้นเซนวาสลุปปี้เครื่องดื่มทรงสดแล้วก็ออคาเฟ่สินค้าอบใหม่แล้วก็อาหารพร้อมรับประทานหลากหลายเมนูสำหรับทุกกลุ่มทุกเพศทุกไว้ยสามารถใส่บริการได้หมดเลยท่านผู้ชมทั้งนี้บริษัท c p o จำกัดในกลุ่มของธุรกิจ c p o ที่ฮักก็เปิดให้บริการห่านเซเว่นอีเลเวนักทับอิทไปเมื่อเดือนกันย่าที่ผ่านมาซึ่งนด้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้บริโภคทั้งคนล่าก็คือคนต่างประเทศที่นำโชีวิตอยู่ที่นครวิเวียงจันสแสดงให้เห็นว่าสแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือรนทางด้านเศรษฐกิจที่พร้อมจะตอน ฮับปีท่องเที่ยวเราทรงัสงสททีที่จะมาเทิงนี่แน่นอนนักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาทองเที่ยวอยู่ที่ประเทศลราหลายขึ้นอีก CPO ีอ CP อ seven อีเวนตอีกอะจะเป็นห่านสะดวกซื้ออีกห่านหนึ่งที่จะต้องตอบโจทย์ให้กับทางนักท่องเที่ยวก็คือผู้ลูกค้าของทาง seven อีเวนต์เองนะครับผม เจ้านี้ที่ว่าเป็นการขยายสาขาเพิ่มณนะอยู่ที่นครวิ่งจันทร์ปัจจุบันแมนมี2สองสาขาเป็นทีเหียบห้อยแล้วแต่ประสบและมณีเฮ้าลองมาโอ้ร่วมกันตื่มเมืองว่าเป็นยังเขาเจาคือว่าตัดสินใจเปิดสาขาทีสองในบางความคิดความเห็นของคนที่ว่าเขาเจาบโบู้แะ้วก็บว่าเคยด้มานครวิ่งจันทร์เขาคิดว่านะครวิ่งจันทร์ปฏิล่ากำลังเจอ สภาพว่าวิกฤททางด้านเงินเฟอ้อภัยเงินเฟอ้อหรือว่าสินค้าแพงผู้คนซีมีคนมาสื่อเครื่องสื่อของบอซิมีเงินไปสื่อเครื่องสื่อของบอประมาณนั้นอันนี้คือความคิดของบางคนที่ว่าเข้าใจาเขาใจเขากับบแมนตี้เขาฉะนั้นเทากับมาแหลกเปลี่ยนความคิดความเห็นในน้ำทีแอดมินเองกับเป็นคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่นครวิ่งจันเป็นคนนครวิ่งจันเจ้ว่าอะไรแต่ผสมที่อาศัยอยู่ที่นครวิ่งจัน และการู้สภาพ,ภาพบ้านเมืองฮู้ที่ฮู้ได้ถึงการดำรงชีวิตอยู่ของผู้คนอยู่ที่นี่นว่าเป็นแนวใดในหยุคทีมันสินค้าแพงและกาโดยส่วนใหญ่กเป็นสินค้าที่ห้าประเทศลาวนําเขา้าฉะนั้นเฮากบมาโอรมกันเตือนแต่ผสมในตามมุมมองของแนะนําส่วนตัวของทางแอดมินแล้วนี่นะการทีซ c p เปิดสาขา ไม่ของหานเซเว่นอีเลเว่นรือว่าหานสะดวกซื่อสาขาสองอยู่ทีกำแพงเมืองขึ้นกระบาดฮองไกหฮองแก่เมืองใสายสตานครวิมจันทร์ก็คือว่าจุดอันดับหนึ่งก็คือจุดที่ต่างของทางสาขาซองนี่เม็นว่าเป็นจุดหนึ่งที่มีคนในแนแนะาและก็เป็นเส้นทางที่ไปมากแบบว่าไปง่ายมากง่ายเป็นคนเป็นบอลจุดซุ่มส่วน แต่ประสวมเป็นเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อเขาไปหาทางถนนท่าเรือได้และก็ออกไปทางหัวมิตาภาลาวไทยแห่งที่หนึ่งฉะนั้นในเขตจุดเขนีอีกก็มีหางสปปรรพสินค้าห้ายบอลได้ทีด้วยกันกว่าจะเป็นทางหางสปปรรพสินค้าของทางใกลๆกลับผาถาวรวิงจันทร์และก็หางสรรพสิน้าอู้ยเทวสซีเน่ไฟแดงและก็นอกแากน,นันก็แมนศูนกันขา,าใหญ่ของลาวศูนกันขาลาวไอติก ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นสายทางที่ใกล้ๆเสื่อมจอดการผู้ค้นกับกายไปไกลมากยู่จุดเขตนั้นก็ต้องแน่นอนลสถานทีเป็นอันดับหนึ่งของทาง7 e l e v e n ทีเลือกจะตัดสินใจขยายสาขาที่2องสองมากตัวให้เศรธธษฐกิจเล่าในปัจจุบันนี้เส็นว่าสินขาแพงไห้เงินเฟอ้อก็แล้วแต่แต่ว่ากลุ่มคน้นกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่ว่ามีความสามารถสื่อได เขาเจากโกเลือกสื่ออยู่ที่้านเซเว่นอีเวนอันนี้ก็บ,บริไมควโววาเฉพาะแต่ตหานนะดอกความหมายของกําลังแหงสื่อของคนลาวและก็นอกจากนั้นก็ยังมีคนต่างประเทศที่ว่ามาเฮ็ดเบียเฮตงานอาศัยอยู่ที่นครนวิงจันท์เขาก็ฮู้ดีเกี่ยวกับเซเว่นอีเวนก็แน่นอนแหละต้องไปเลือกใส่บริการแนอกจากนั้นในนอกจากนั้นนี่เกี่ยวกับทั้งแบรนด์ของ7 e l e v e n น์นี่ คือว่าเป็นแบรนด์ที่ดังอยู่แล้วผู้คนฮับฮู้อยู่แล้วมันก็เกี่ยวเข้ามาที่เฮาร่ลมมพานมานี่ะว่าแน่นอนทุกคนก็ต้องอยากไปซื้อไปรอบไปชอปปิง้งบิ่งบวกกับทีว่าสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะเป็นของตัวเองในการจัดวางและก็สินค้าทีเซเว่นมีบางหารกับ่มมีอ่าฉะน,นั้นนี่แหละคืออีกอันนึงงนาะทีว่าเซเว่นอีเวนมาตัดสินใจอยู่นี่นอกจากสถานที่นอกจากยุดที่ต่างเยี้ยต่างๆนะท่านผู้ชมอ่านอกจากนั้น ังมียังอีกทู้ชมในการที่เบิงมุมมองในการขยายธุรกิจของ7 e l e v e n เเพิ่นเลือกเป่าไม้สัดเจนก็นคือ1สถานที่2มากเขาเจ้าคิดว่าเศรษฐกิจล่านี้มันจะดีขึ้นเท่ะก้าวเป็นยังเกี่ยวกัดีขึ้นเท่ากา้าวปีโ0 2ัที่จะมาเทิงนี่นะชมจะแมนเป็นปีทองเทียวลาาในปัจจุบันนี้ทางหน่วยงานภาครัฐบาลเองก็คือบริษัทเอกชน โดยเฉพาะเป็นบริษัทท่องเที่ยวต่างๆเขาเจาะโก้กำลังโปรโมทโฆษณาปีท่องเที่ยวแล้วบวกทั้งแอนมินเองกับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ว่าพญายามอยากโฆษณาสถานที่ท่องเที่ยวให้กับทางทันผู้ชมผู้ที่บเคยมามาท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศลาวพ้อครับยืนยันว่าเป็นผู้เป็นตาสวยสําหรับเป็นัยทีเออแปลว่าเอาผลประโยชน์โดยที่บ่สอบทา นั่น,นก็สาม,มารถไทฟินิีโอรักฐานอย่างยืนมาได้แล้วก็จะประสานสัมพันธ์ให้กับทางผู้บรรพชีิสอบเพื่อหาทางแก้ไขและนอกจากนั้นนี้เป็นยังจึงจึงว่งาปีท่องเที่ยวแล้วคนจะเข้ามาท่องเที่ยวในเมื่อนคนเข้ามาท่องเที่ยวแล้วแน่นอนการสื่อเครื่องสื่อคล้องการช้อปปิ้งมันก็นยอมเกิดใครสิไปสิมากระต่องมาพานาครขอลุยจันทร์ที่ละกนอนลังจากนั้นแล้วเข้าเจากระต้องได้ ใส่บริการอย่างแน่นอนท่านผูโชมมันก็นจะเป็นธุรกิจที่หมุนเวียนเงินก็นจะหมุนเวียน CPO ก็แน่น,นอนแหละจะได้เงินอย่างเป็นก่อเป็นกำแอดมินเชื่อมันอีกว่าเขา้าเจ้ายังมีพแผนทีจะขยายต่อไปอีกบก่ิแตนสองสาขานี่ยหรอกอาจจะมีเป็นเป็นห้อยว่าสาขาก็เป็นไปได้ยังบร่วมอยู่ต่างแขวงเนี่ยเป็น,นท่านผส้ชมโดยรวมแล้ว CPO เบิ่งการไกลว่าเศรษฐกิจเราจะดีขึ้น สน,นั้นเขาเจ้าเสื่อมหมั่นในการลงทุนเขาก็เจ้าก่อนทาง CPO จะเอา7ซ l e v e มาลงอยู่ทีโซปปลาวทางบริษัท CPO เองกาได้มาเปิดสาขาสำนักง,งานอยู่ทีโซปโปลาวนี่มาหลายฝ่าหลายปีนะท่านผู้ชมเป็นเองมาลงทุนธุรกิจหลายอย่างเนาะย,ยกตัวอย่างซะเครื่องทะเลประเภทพวกซ้างเย็นนี่เ,นเบนบอกท่านผู้ชมประเภทพวกซ้างเย็น อยจางที่เพื่อนกลับมาเปิดบริการแต่กับซีพีพอกเนี่ยขายหมูก็ยังมาขายซีพีไก่ขายไก่ขารย่างต่างๆเพิ่นกลับมาเปิดนี่เมือเพื้นหู้ว่าการนํำลงการดำเนินธุรกิจอยู่แล้วมันปิดไปได้ย่างดีแน่นอนเพื่อนก็ต้องดึงเอาในเครือของเพิ่นมาอีกก็คือ7 e เว v e n สรุปความเร็วเอ้นมินเสียมันว่า CPO เพิ่นเห็น อนาคตแล้วเพิ่นลจึงกาตัดสินใจนี่เฮาไกยอร่วมกันข้อมูลตามทีมีที่ได้ข้อมูลตามที่เห็นควรเป็นจริงแต่เฮาบบมีบ่ไดเอาเก็บกรํารตัวเลขชัดเจนต่งตางๆของผลกาไรย่างต่างๆเพราะว่าเฮาฮู้หเรื่องภายในเพิ่นตัวนี้สนันเฮากับบสามาถเิดเผยได้มีเพียงแต่สิ่งใดทีวา่าเฮาพ่อบอไดเฮาก็เจ้าว่าไพจะเสอหริบ่เสีอ,บบสอข้นกับผู้ฟัง วดพิจารณาในการติดตามหับสมหับฟังข่าวข่าวให้เป็นอย่างดีฟังหูไวหูวิเคราะห์วิจารณ์แต่หากว่าไดนมาด้วยตนเองไดนมาชอบมาเที่ยวด้วยตนเองมาเบ่งด้วยตนเองก็คงจะเข้าใจดีกว่านี้ขอบใจที่ทานเข้ามาหับสมอยา่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกด subscribe